ช่วงนี้สนับสนุนโดยเครือข่ายเข้มข้นสหกรณ์เข้มแข็ง
หมู่บ้านสับปะรด ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ยินดีต้อนรับเจ้า
จังหวัดลำปางนับเป็นศูนย์กลางการคมนาคมที่มุ่งสู่จังหวัดต่างๆที่สำคัญในภาคเหนือและที่สำคัญคือเป็นจังหวัดที่มีเกษตรกรประกอบอาชีพการเกษตรอย่างหลากหลายโดยเฉพาะการปลูกสับปะรดซึ่งถือเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดลำปางครับ
เราจะเป็นสหกรณ์ที่ผลิตสับปะรดให้ได้คุณภาพและได้มาตรฐานสำหรับผู้บริโภคค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกย่างก้าวหนึ่งของสหกรณ์ผู้ปลูกสับปะรดลำปางจำกัดที่ได้จัดงานเสวนาขึ้นเพื่อการประชาสัมพันธ์รณรงค์และส่งเสริมการจำหน่ายสับปะรดน้ำผึ้งลำปางสู่ห้างค้าปลีกตามโครงการพัฒนาคุณภาพและการบริหารจัดการตลาดผลไม้ของสถาบันเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สหกรณ์ผู้ปลูกสับปะรดลำปางจำกัดครับ
ทางสหกรณ์เรา ส่งเสริมในด้านการทำสับปะรดเป็นหลัก แล้วก็ในการจัดงานเสวนาในครั้งนี้เป็นการโฆษณาสินค้าให้ผู้บริโภคได้รู้จักสับปะรดน้ำผึ้งของชาวตำบลบ้านเสด็จให้ทั่วถึงอุดมการณ์ของสหกรณ์พัฒนาในด้านคุณภาพชีวิตของเกษตรกรและสมาชิกชาวตำบลบ้านเสด็จ ให้อยู่ดีกินดี ชั่วลูกชั่วหลานครับ
นอกจากสหกรณ์จะดำเนินธุรกิจรวบรวมผลิตผลจากสมาชิกไปจำหน่ายยังตลาดผู้บริโภคและตลาดภาคอุตสาหกรรมแล้วยังให้บริการด้านสินเชื่อและรับฝากเงินจากสมาชิกอีกด้วยเรียกว่าเป็นสหกรณ์ที่ส่งเสริมให้สมาชิกเกิดการพัฒนาในทุกด้านเพื่อการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องสมกับเป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพทันสมัยเป็นที่ยอมรับของสมาชิกและบุคคลทั่วไปครับ